อุ้ย เลี้ยงไปเลย
นี่ก็งามๆหนึ่ง
ช่วงเขาประกวดดีเลยได้ไอ้วินมื้อนี้
ผมนี่สิขาใหญ่ ขาเพิ่นแล้วครับผมนี่ได้มากแห้งเลยครับ นี่บ่หนึ่ง
เมื่อกี้
เห็ดปลวกขาวนะครับ
เห็ดบ่เป็นหยังไอ้วินเห็ดปลวกคือเก่าโอ้ย
นี่ดี ตะไคร้
คักแท้
เบิ่งเพิ่นมาแล้วนะครับฝน น้ำหนึ่งน้ำปลาสาดเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อพี่น้อง พ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพี่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีที่ทุกท่านเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ้านวินกับหนึ่งในเสาร์ที่แล้วน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันจันทร์เนาะจ้า ตรงกับวันที่ 19 จ้า เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 จ้า
มื้อนี้พามาหาเห็ดอยู่ป่าพิกัดสำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้นะครับผม อยู่ในเขตบ้านหนองแปน หมู่ 3 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บ่ได้มาโดนหลายป่านี่เนาะ
แม่นจ้า
ตามหัวไฮ่ปลายนานี่แหละครับ ป่าชุมชนเฮานี่แหละ มาลุ้นกันเบิ่งนะครับ สิได้สิหมานเห็ดหยังมื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
นะครับ เขามาฮอดหม่องฮอดหมายมื้อนี้ก็ 7 โมง 4 นาทีนะครับผม มาเบิ่งเห็ดละโงกก่อนนะครับ เห็ดกอเบิ่งมาก็บ่เห็นนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางนี้ โอ้ย ยังไงก็ใหญ่แฮงจังเนี่ย
จูมเพิ่นคือโผดแฮงจังนี่
เพิ่นเป็นหล้าแล้วนะครับ
แต่ว่าเพิ่นเป็นหล้าเอาบ่ได้เนาะ เอาไข่
เอาไข่เพิ่นพี่ครับ
นี่
อุ้ย
ตัวไข่เพิ่นพี่
หลายไข่อยู่จัง
ไข่เห็ดละโงกเหลืองทีละ คันว่าบ่ออกก็มีไข่อยู่นะ
ซ้ำเห็ดเผาะนี่ เสกเบิ่งจักหน่วยหนึ่ง
ใช่ละดอกเพิ่นนี่ เอา
มีบ่
โอ้ นั่นดิ
ละโงก
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่ อู้
ผ่าทิ่มซื่อๆ
มันเบิดละ
มีขานะครับ มีขา มีลูกดอก
เพิ่นสิยังไข่หน่อยอยู่บ่จักเลยบ่เห็นเพิ่นเนาะ
แม่น เพราะว่าตูมเพิ่นใหญ่แฮงเลยครับผม เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่เรื่องหนึ่ง
เห็ดบดดินไอ้วิน
ในกอหญ้าคำเปล่า ทางหนองจองห้องไห้ล่าช้ากว่าหมู่เนาะ ปีนี้เห็ดนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เป็นแบบภูจองเลยครับ ครับ
บดดินดอกนี่
คืองามจะดอกนี้
เอ๊ะอยู่ข้างกันมานี่จ้ะ
เป็นหมู่อยู่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็สิเหลือช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดหวายเด้อเนาะน้องหนึ่งนี่เนาะ
แม่น วายแล้วส่วนนี้ยุบเนาะ
เห็ดหยุบนะครับ
โอ้ย ขาส้นแห้งเกิดนี่ คนน่ะ พี่อีกวิน
ดินครับ เพิ่นนี่ สีเขียวใบไม้เลย
โอ้ยดอกนี่
ดอกนี้ ผมนี่สิขาใหญ่ ขายาวนะครับ
แม่นจ้ะ ถือหมอเป็นห่มคือกันในเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
นี่ เป็นไงดี
โอ้ย
บอกอีกทีหนึ่งนะครับรสชาตินี่แบบเห็ดเผิงเนี่ยนะน้องหนึ่ง
โอ้ แม่นจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็ถามมาว่ารสชาติเป็นจังไดครับ
อีกชื่อนึงเพิ่นก็เฮ็ดเผิงแหย่หน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่ดอกนึงให้วิน
ได้เลย
เอาพี่
อ่ะเดี๋ยวไปทางพุ่นครับปวกก็กำลังอพยพ นะครับเป็นซ้ายไปเลย มันยอดผักหวานบนตรงนี้
บ่แม่น
เกิดห่างแต่ว่าดอกใหญ่งามเนาะ
จ้ะอีก มาบาดนี่
อยู่ในหันบนตรงนี้
โอ้ย
ไหลไปเลย นี่น้องหนึ่ง
ใส่
นี่ดิ เห็นบ่อยู่ใบใหม่
เป็นนอนเนาะ
บ่แม่นดอกนี้เด้น้องหนึ่ง
ใส่
นี่ดิ
อุ้ย
เอาขายาว
นี่พี่เห็นตัวพี่ทั้งใน
ๆบ่แม่นไม้ตะเกียบนะครับ
ขาหลุดเลย
โอ้
โอ้ยดอกนี่
ดอกนี้ครับ
ไอ้วินเนี่ยมันจะว่าดอกนี่เบิ่งทางใน เบิ่งทางในผุนเห็นบ่ผุน
ได้ละ เดี๋ยวยังไปเบิ่งตัดขาตัวนี้กัน
นี่ พี่
ตัวนี้คือเหลือแต่ขาหนึ่ง
จะปล่อยเพิ่นไว้ขาเพิ่น เอาไปหาผุนก่อนเลย แสดงว่าเกิดบ่หลายนี่เนาะ แม่งกินเพิ่น
แม่งมาอีกบ่
พี่งามพี่
ขาเพิ่นนะครับผมนี่ได้มากแห้งเลยครับ พุ่นนะ
ปีนั้นบ่ต้องเว้าถึงเลยน้อยวินเนาะได้ใส่ขอดเสือเนาะ
วัน2-3 ปีนะน้องหนึ่ง
พี่กายนี่ก็มาเอาอยู่งามอยู่เด้เนาะ
แม่น
น่ะพี่อีกข้างๆพี่
นี่ก็นี่งามน้องหนึ่ง
โอ้ ย ช่วงเขาประกวดอีกแล้วได้ไอ้วินมื้อนี้ พุ่นน่ะ
ผมจังจิตใจนี่บ่ย่างเนาะน้องหนึ่ง
พี่
เหลือเล่มๆนะครับ เป็นเงาเป็นกอเนี่ยนี่แหละ อวยสายอวยขวาใส่เลยครับคันแม่นมองได้เพิ่น เหลือกันแนวนี่แหละน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเพิ่นออกหลายเพิ่นเป็นหมู่เนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
แม่นก็ส่วนคำเต้นไปแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ถึงขึ้นมาทางน้องจองห้องให้ไปแล้วครับ
นั่นไอ้วินดอกหนึงเอาดอกนั้นก่อนจังไม่เอาซุ่มติ เอา ใบใหม่ก็ได้ พี่มาเอาทั้งพี่บานนี่
ครับ
โอ้ย โอ้ย เลี้ยงไปเลย นี่ เห็นบ่ไอ้วิน
เห็นอยู่ครับ
นี่เด้อีกดอกหนึงในไหนนี่นี่
ดูครับอยู่แคบนี่เถอะครับ
พี่ไอ้วิน มายางมาเลย นี่อีกนี่จะเผาได้ จะเผาได้จะเผาหยุด
ยายเป็นคนเล็กตัวนี้
แม่น
เป็นเงาเป็นกอ ใจกระตางัดใจเฮา
ตาในเอาแน่ละเด้
มีธรรมดานี่ไม่ใช่ขอเสือได้มองนี้ไม้นี่เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นดอกน้อยเพิ่นเนาะ
นี่ นี่ดอกหนึ่ง
เกิดใหม่ไงรุ่นเก็บเลยน้องนึง ใจรุ่นนี้ละขึ้นตาไว้แกงก็ได้รสชาติดีนะน้องนึง
จ้ะ
ยังอีกว่าน้องนึง
เฮ็ดตัวนี่ไอ้วิน เอ้าขาขา
ขาอยู่ใส่
ขา
ขาอยู่ใส่ขา
คุณไปเบิ่งดอกคุณ <laughs> ดอกนี่
เป็นแปลนเลยนะน้องนึง
จ้ะ
นี่น้องนึง น้ำก็ได้อยู่
เฮ็ดเป็นหยัง ขาก็ติดอยู่นี่
ขาเป็นใหญ่แห่งนี้น้องหากเป็นเลย
โอ้ยคุณน่ะ
ดอกเป็นใหญ่ น้องนึงถอนตาแล้วครับบาน
จังถ่ายง่าย
เห็นเห็ดลายวะ
โอ้ยเพิ่นหลายๆโลดไอ้วินเด้อกระตามาซ้ำหน่วยเพิ่น
จะไปหาเห็ดพอนำอยู่ครับมื้อนี้ อยู่ในใหม่ อยู่ในกกตลกโคกเป็นคอเลยจน
ต้องพี่อีก
เอาดอกเพิ่นบ่น้องหนึ่งก่อน
เอาดอกนี่ก่อน เอ้าขาหลุดละ เบิ่งดอก
ว่าเป็นดอกเห็ดเผิ่งเข้าดง เบิ่งทองอีกเส้นหนึ่งแน่น้องหนึ่ง เป็นจังได๋ลักษณะเด่นๆเพิ่นครับ นี่นะครับ เป็นขีดแนวนี้
ไม่เห็นนี่สิย่างนี้แต่เห็ดเนาะ พุ่นน่ะ
ดอกใหญ่โพดบ่น้องหนึ่ง
บ่เห็นหนึ่ง
กายตา ไปเรื่อยๆนะครับ เนาะงานนี้บ่น้องหนึ่ง
เอา
ครับ
พี่เจไม่ไปเบิ่งมาเนาะ เห็ดเผาะคือฝาร่องดีไปเนาะ
นี่บ่น้องหนึ่ง
เมื่อกี้ไหลดี
กากแห้งครับ หลีในห่มลูกโคกนะครับ เสียงฝนมาแล้วบ่น้องหนึ่ง
ลมลมไอ้วินเสียงลม
ออกไปทางเพิ่นบ่น้องหนึ่ง ปกติเพิ่นก็สิกว้างแฮงนะครับเพิ่นออกแถวนี้ แต่ว่าพี่น้องออกไปหลายคนแล้วเนาะครับ แต่เพิ่นออกหลายซะแถบางเทื่อนี่ก็บ่เบิดได้เห็ดเนาะ
จ้ะ
อยู่ใต้เงาไม้น้องหนึ่ง โอ้ย แม่นเห็ดปวกบ่น้องหนึ่งนั่น
เห็ดปวกก็เหลือพี่น้องเพิ่นแล้วไอ้วินเอ้ย
หอยเพิ่นเขี่ยนะครับ น้ำตีนโพนเหลือสองดอกบ่
เหลือสองดอกพอได้แกงใส่กันเพิ่น
เห็ดปวกขาวนะครับ
เห็ดปวกเป็นหยังไอ้วินเห็ดปวกคือเก่าพุ่นน่ะ
เห็ดไข่มีได้หนึ่งหนึ่งอยู่เทิงโพนเห็นบ่นี่
ใส่
นะเก็บกันสิพาไปเอา
คันว่าเห็ดไข่เนี่ยอยู่ได
หอยชนเชียร์โปกไว้พอดีดอกงามหนึ่ง
โอเค
นี่ดี
โอ้ย
ตะไคร้
คักแท้พุ่นน่ะ นี่ดอกเป็นเสือก็มีวิน
น้องเกินไปโรงเรียนเป็นไงเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง ไปโรงเรียนมื้อนี้นะครับน้องเกินนี่ตัวนี้แมงกินครับ นะครับบ้านอวยขึ้นมาถึงพระลานมาหาเบิ่งเห็ดเผาะบรรยากาศดีขนาดนะครับเพิ่นฟ้าก็ฮ้องอยู่พุ่นนะครับทำเวลาด้วยน้องหนึ่งหาเบิ่งเฝ้าเห็นเฝ้าเต็มตาหน่อยนี่บ่มื้อนี้จะเห็ดเผาะนี่ อ่ะครับลุ้นกันเบิ่งครับ เห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
แล้วมาเบิ่งมาเบิ่งเลยได้แล้วนี่ นี่
ใช่เนี่ยน้องหนึ่ง
กำลังออกเลย
เพาะฝ่ายอ่อนนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้แกงเพาะหนังนะครับพ่อกับแม่ไปหามาแตนาเนาะว่าสิลบไปหาสู่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าหลังจากออกมาแล้วก็คนเต็มแล้วน้องหนึ่งน้ำปลาสาดเนาะ
แม่นนี่อีกนี่
เพราะว่าราคาค่อนข้างดีรสชาติดีนะครับเห็ดอ่อนไผก็อยาก
นี่
ใส่ละดอกเพิ่นนี่นะครับ
พี่อีกวินนี่ทุบปูอยู่นี่
ใส่ละ ย่างมาเบิ่งเลยนี่นะครับน้องนึงเก็บขาเพิ่น
แม่น
นี่นะครับลักษณะเพิ่น
หน่วยใหญ่อยู่เด้เนาะดีๆ
นี่นะครับ ไวมาเลย ทะนุอยู่แนวนี้แหละครับ เดี๋ยวน้องหนึ่งแม่นบ่
น่ะ
แม่นอยู่ครับ มีเสียงดนตรีพร้อมเด้อมื้อนี้น้องหนึ่ง
โอ้เสียงดนตรีกับเสียงดนตรีเป็นตาย้านพุ่นโล
นี่ห้อยเก่าเพิ่นนะครับ
แม่น
ก็หาเบิ่งเพิ่นตะนุที่นี่อีนำมื้อนี้แหละคันเพิ่นมีครับ น้องหนึ่ง
หากำลังออกอ่อนๆนี่นี่เดี๋ยวดอกนี่นี่นี่แม่นบ่นี่นึกว่าแม่นๆนั่นอ่อนๆเลยตัวนี้
เพิ่นอยู่เพิ่นก็สิอยู่เป็นหมู่คือกันแหละครับ
แม่นจ้ะอุ้ยหาใช่เลยพี่
ใส่ดอกเพิ่น
นี่นี่อีกอยู่นี่ใช่เลย บ่แม่นเห็นดอกเห็ดบ่แม่นบ่อุ้ยอุ้ย
อ่อนแห้งนะครับ
ว่าตัวล่ะว่าตัว
ครับขาวๆผมเคี่ยวนะ โอ้หน่วยพอดีสำนองกูเกิลสดกินกับเขาเลย
นี่หน่วยหนึง
น้องกูเกิลก็มากขนาดได้ครับ
เพิ่นก็หงเฮ็ดแสบเนาะ
แม่น
ใช่เลยวิน คือเลิกได้นี่ค่อนข้างเลิกเลย น่ะ นี่แค่วินนี่บ่แม่นหากไหมซะหรอบ่
มากมายเลยดอกเห็ด
ดอกเห็ด เสียงรถพี่น้องทำแน่น้อยวินมานี่เนาะเพราะว่าเพิ่นมาหาเห็ดพอหลาย
เปิดไว้ให้แล้วน้องหนึง
กีบเลยแม่นบ่ไอ้วิน
สองดอก
แม่นอยู่ แม่น
เป็นบ่น้องหนึ่ง
โอ้แฝดตัวนี้
ลูกขี้ดินดอกดีๆเกี่ยงดีเลยครับนี่ ทางนี้สภาพป่าเพิ่นนี่ก็ซิวนำห่มเต็งลังคือเก่านะครับ มีต้นพะยอมอยู่นำนะครับผม แม่นบ่
แม่นแน่นี่วิน โอ้หน่วยใหญ่แฮะ
หมดบ่น้องหนึ่ง
เอาเสื้ออะไรวินบ่แม่น
เอาไหมนี่จึงแม่นน้องหนึ่ง
ก็เนี่ยนี่สิเห็นง่ายอยู่ไอ้วิน
เพิ่นบ่ทันโผล่อีกแล้วเนาะ
แม่น
ต้องฝนตกครับฝนซุ่มห้องฟ้าห้องอย่างนี้ละตกมา หาเป็นน้ำหอยเพิ่นหาเก่านี่ล่ะน้องหนึ่ง แม่นบ่
มันอ่อนเลย คนนี้ก็คืออยู่ไอ้วิน ใช่ละโอ้ยคือเลิกเถอะ
อยู่เลิก
พุ่นน่ะ
นะเพิ่นก็สิดันมอดขึ้นมาแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
อุปสรรคมาแล้วได้ไอ้วินบาดนี้
ฝนมามึง
คันฝนมาเนี่ยมึงลบเลยเด้
ได้พอแกงหรือบ่เห็ดเผาะ
โอ้ยแกงใส่กันแล้วเลย
นี่ได้แม่นบ่นี่ตุนุอยู่นี่
เฮ้ย บ่แม่น
นั่นดิ
บ่แม่น
อยู่ข้างเสือเก่าเพิ่น
ดู
โอ้หน่วยใหญ่แฮง
หาลงเลยวินบาดนี่ มือใหม่จังหาใหม่ หาลง
นี่ครับเสือเก่าเพิ่นแม่นบ่น้องหนึ่งนี่
แม่น
คือทางภาษานักหาเห็ดเพิ่นก็สาบเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกจะปีกายอยู่แล้วครับนี่
อุ้ยหลายหน่วย
คิดว่าบ่ต่ำกว่า 3-4 หน่วยแหละ
เทศไอ้วินหน่วย
พี่มาพี่หนึ่ง
อุ้ย
พุ่นน่ะ งั้นมาหาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เลยครับนี่
นี่ นั่นดิข้างๆไอ้วินอีกนั่น
คาดว่าบ่
ผู้ขาดแม่นแท้นั่น นี่ นั่น
นี่น้องหนึ่งแม่นว่าแท้นี่มึงนะ
นั่น
นี่ เลยมาทางหน้าพี่
เห็นหมู่พุ่นละตัวนี้
นี่ หมู่สิหอดนี่แฮงสิใหญ่แฮง
นั่น หมู่สิหอดเอาไว้เหลือตั้งแต่สาม
ห้องมันนี่ดนแล้วครับ
ตัวนั้นแฮงสุดยอดหมู่แล้วนะ
หนูอันแม่นบ่โอ้
สาม โอ้อีหยัง เห็ดเผาะบ่มันโหเด้นี่
เป็นจังได๋น้องหนึ่งพูดแนมเบิ่งล่ะ
อุ้ย แต่เห็ดเผาะหลายแท้
พูด
โอ้ย
ฝ่า ให้จะข้าวบ่เลยอวย
หาไปหารถเลยวินบาดนี้
ขูดไปทาน้องหนึ่ง น้องหนึ่งก้มขนาดครับหากบ่เห็นมาส่วนนี้ นะ
น้องหนึ่งนั่นชอบข้านในวินอยู่นำรถ ขึ้นตาฝนหลอดนี่ได้วิน
เป็นผู้แต่บ้านเนาะ
คิดว่าเนาะ
เอาแล้วนะครับบาน เอาเห็ดเผาะสองดอกสุดท้าย เผาะฝ้ายสองดอกสุดท้ายแล้วก็สิได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกเมือแล้วครับเพิ่นเบิ่งเพิ่นมาแล้วนะครับฝน เป็นตาแห้งนี่ครับ หลังฝนรอบนี้แล้วนะครับคาดว่าเห็ดจังสิมาอีกชุดใหม่นะครับ ผลทางผลกับนั่นผู้จองนะครับ ผู้จองบ้านน้องเมกนะครับแต่ว่าอยู่โซนนี้ยังอยู่ใน เขตโซน ทางบ้านน้องแปกอยู่นะครับผม ทางน้องแปนนะครับหมู่3พี่ละครับ ไปครับไปสรุปผลงานโดยใดโดยหมานโดยร่วมกันเลยนะครับมื้อนี้ครับน้องหนึ่งพุ่นละ ถ่ายทางหลังพุ่นนะครับ น้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายในพี่นะครับ ก็ว่าอยากหาต่อยแล้วนะครับหากอยู่ในที่โล่งแจ้งเกินไปนะครับ ฝ่าฝนก็ฝ่าไม้ฝนไม้ฝนก็ฝ่าแห้งแน่นะครับ
ไหลมาเลยไอ้วิน
อ่ะเป็นไงน้องหนึ่งผลงานมื้อนี้
ผลงานของเรามื้อนี้ก็ได้เห็ดหลายชนิดอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับครับ
มีเห็ดบดดินแล้วก็เห็ดปวกแล้วก็เห็ดไข่ดอกหนึงเนาะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเห็ดบดดินเนาะ
แม่นกับไข่เห็ดละโงกเนาะน้องหนึ่งละโงกเหลืองครับตัวนี้หลายๆนี่อีหลอกได้ครับบ่แม่นหยังนะครับ
แม่นจ้ะ <laughs> ต้นเดียว
ตัวหนึ่งหัก
แล้วก็เห็ดเผาะเฮาได้อ้อหน่อยนึงเนาะ
นี่นะครับผม
ขึ้นมาก็พี่น้องก็หลายอยู่แต่ว่าตอนนี้ฝนมาแห้งแล้วเนาะไอ้วินเนาะลืมแล้วพุ่น
แม่นพุ่น ทางหลังพุ่นนะครับ
ขาวเลย เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะกะมันสุดยอดอยู่เนาะจ้ะเห็ดบดดินเฮาซ้ำมาหมู่เดียวเนาะจ้ะเกือบเต็มกระตาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ได้เห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงกเนาะจ้ะแล้วก็มาเอาเห็ดเผาะอีกเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับมีอุปสรรคแน่เล็กน้อยนะครับผมคือฝนไหลหลังมานะครับก็ยังบ่ทันหนักแห้ง ก็ เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบอยู่นะครับมื้อนี้ในช่วงเห็ดหวายนะครับ เหลือก็ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดบดดินแล้วนะครับช่วงนี้แล้วก็เห็ดเผาะนี่นะครับ ออกใหม่หลายเนาะแม่นแต่ฝนมารอบนี้แห้งสิจังนะครับ มื้อหน้าสิได้พาไปหาหม่องหลายๆอยู่จักนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาท่านใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ
โอ้ยทั้งฟ้าทั้งฝนคุณ